สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้านายสตอรี่ วันนี้นะคะเราก็ จะมาให้อาหารน้องรักกี้กันค่ะ ที่เราให้อาหารเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมทางร้านเขาให้มาแล้วนะ หนูให้ตอนเย็นกับตอนเช้า ร้านเขาให้มาเป็นอย่างนี้เป็นผงๆนี่ นะคะ แล้วเราก็เอามาชงในน้ำอุ่นให้เหมือนนมข้นแบบนี้ นะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องรักกี้กันเลยค่ะ กี้โอ้ยไม่ต้องไปกัด
ป้อนป้อนป้อนเลย
วันเลยนะ
แน่
ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่
แน่ เองหมุนตัวมาทางนี้จะได้เห็น
ติดปาก
ย้อยย้อยก้นช้อนย้อยแล้วก้นช้อนก้นช้อน
ก้นช้อนนะ น้องกินทีละน้อยนะไม่ใช่กินไปทั้งช้อนเลย
น้องหันหลังให้กล้องแล้วตอนนี้
น้องหันหลัง
ตักมาอีกตักมาอีกตักมาอีก
ตักมาอีก
ตักมาอีกค่ะ
แล้วแป๊บนึงนะรูปหล่อ
รูปหล่อ อืม <laughs> โอ้
ดีใจดีใจ
ยดีใจ ดีใจ ตักมาอีกตักมาอีก
ตักมาอีกตักมาอีก
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยโอ้ยงับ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 เลย โอ้เหมือนเด็กที่กินกับข้าวเลอะปากอ่ะ
โอ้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 เอ้ย
โอ้ยโอ้ยขึ้นไปนู่นแล้ว น้องบิน ทุกคนน้องบิน ทุกคนน้องบินไปไหนไม่รู้นะเราก็คุณคนนะคะรอน้อง มาแล้ว
กินข้าวน้องกินข้าวอ่ะ ป้อนข้าวน้องหน่อยค่ะ
วันค่ะอุ๊ยเหยียบใส่ขา
ป้อนข้าวน้องหน่อยค่ะไวๆค่ะน้องหิวค่ะ
เหมือนน้องกลัวอาหาร
น้องบินหนี
น้องบินหน
ก็เลยเอาน้องีใส่
ก็เลยเอาน้องใส่กรงนะคะ
มาป้อนเนี่ย
ก็ป้อนในกรง
ป้อนเลย ป้อน
รูปหล่อหน้ามนคนเดิม โอ้ยไปไหนน่ะ
หนีหนีหนี
หนีเดี๋ยวเล่นด้วยกินข้าวก่อน ตอนเช้ายังไม่ได้กินเลยนะกินแต่ข้าวโอ๊ตกับ
หนี
เนื่องจากน้องไม่ยอมกินอาหารเสริมละจ้ะ ให้ข้าวโอ๊ต ทางร้านให้มานะคะเราไม่ได้ไปซื้อเอง ใส่ถ้วยลงไปเลยจ้ะเราไม่ต้องใส่เยอะ ฟางนะคะ โอเค ก็อาหารน้องก็มีแค่นี้ ก็อาหารเสริมที่น้องไม่ยอมกินนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อย อาจจะสั้นเป็นนิดนึงแต่ก็รอดู EP หน้า อาจจะเฮ้ยเป็นแบบกองพกพาอะไรอย่างนี้ ไม่ spoil ไม่ spoil โอเคนะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย